สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาให้ ดูชีวิตคนที่อยู่ในป่าช้านะครับ มีอยู่ครอบครัวหนึ่งนะครับ อาศัยอยู่ในป่าช้านะครับ ไม่มีที่อยู่อาศัย ก็เลยต้องอาศัยป่าช้านะครับ มีสี่คนนะครับ พ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสองนะครับ เราจะไปกันเลยนะครับ นี่ก็คือป่าช้านะครับ ที่หลุมก็ฝังศพนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ แต่ว่าเขามาไหว้กันเกือบทุกปีนะครับ แล้วก็นี่นะครับผม บ้านที่อยู่อาศัย มีตานะครับ แกก็อาศัย เก็บพวกของเก่าอะไรแบบนี้นะครับ มาขาย เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวนะครับ นี่นะครับบ้าน ที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วแกก็ปลูกพวก มะนาวนะครับ มีขนุนนะครับ รถคันนี้ไม่ใช่ของแกนะครับ ของผมนะครับ ของแกมี สามล้อนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ นี่นะครับ ในป่าช้านะครับ แห่งนี้นะครับ แล้วก็ มีน้ำบ่อนะครับ แกบอกว่าแกมาขุดเองนะครับ น้ำบ่อแห่งนี้
พอตักไม้รอบนึง
สายน้ำประปาของลุงมอนนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดู สายน้ำนะครับ
สวัสดีค่ะ ไก่มาช่วย
ไหนดูปลายน้ำสิ
โอ้
มีน้ำไหม
ไม่เห็น รอกุ๊กกุ๊กกุ๊กมาหน่อย
อ๋อ นี่นะครับ ปลายน้ำมีที่กรองอย่างดีเลยนะครับ เราต้องใช้ยกต่ำๆนะครับ ถ้าสูงมันจะไม่ไหลนะครับ
ไหลบ้าง
อืม
เวลาต่ำๆมาไหลเวลาสูงไม่ไหล
นี่ก็คือการทุ่นแรงของการขนมานะครับ เราใช้น้ำแบบนี้
บอดเลย
เดี๋ยวเราจะไปดู รอบบ้านของ ตาที่อยู่ในป่าช้านะครับ นี่บริเวณหลังบ้านของแกนะครับ แกปลูกเองนะครับต้นขนุนนี้ตั้งแต่ตอนแกเข้ามาอยู่นะครับถึงตอนนี้ก็ ต้นใหญ่อยู่นะครับได้รับ ผลแล้วนะครับมีลูกอาศัยอยู่ในป่าช้า มาสิบกว่าปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในบ้านกันนะครับ ว่าแกอยู่กันยังไงนะครับ
ได้ได้อยู่ที่อยู่เลย
นี่ก็คือลูกสาวของ ตามอนนะครับ คนเล็กนะครับ บ้านนี้ก็ไม่มีไฟฟ้านะครับ
ยังไงอ่ะ
มีแต่ แผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงเล็กๆนะครับเรา กลางคืนก็อาศัยไฟดวงนี้ดวงเดียวนะครับ
แล้วก็อาบน้ำได้เลย
นี่ก็คือแกกำลัง จะหุงข้าวนะครับวันนี้
ใจ
ใช้ เตาไม้ฟืนนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้น ใช้ของธรรมชาตินะครับ
ตั้งคือ
เออสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ถาม ชีวิตของลุง ลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อมอนครับ
อ๋อชื่อลุงมอนนะครับมีอยู่อยู่กันกี่คนอ่ะบ้าน
ครับ อยู่กันอยู่กันอยู่กันรวมกันหมดแล้วสี่คน
อ๋อสี่คน
สี่คนมีลูกสองคน
มี อ๋อ
ลูกสองคนกันนี่คนหนึ่ง
นี่นี่คนนี้คนนี้คนปีคนน้องนี่
อันนี้คนน้อง
อ๋อคนน้องชื่อ
คนที่คนชื่อบัว
ชื่อไตรบัวเหรอ
ใช่บัว
อ๋อเรียนอยู่ปอไหนเนี่ยน้องไตรบัว
ต่อสอง
ปอสองแล้ว อ่า อืมอ่าลุงคิดปัญหรือมั้งอันนี้ที่มาอยู่ในป่าช้านี่อยู่มากี่ปีอะลุง
อืม อยู่มาเกือบยี่สิบปีอะ
โอ้ แล้วมันเปลือเห็นมาอยู่ในป่าช้า
ไม่มีที่อยู่
โอ้ไม่มีที่อยู่เลยนะ
มัน
แล้วทีนี้มันเปลือมั้งพี่ไรเรื่องพี่เรื่องไรนากี่คราดได้บ้างไหมแถวนี้พี่
พี่ไม่นักกีฬาแต่คนนักกีฬามากกว่าพี่
โอ้ วันนั้นเลยนะ
ครับผม คนนักกีฬามากๆเลย
โอ้ อืม
พี่ไม่พูดไม่เคยเห็นแต่คนในวงเคยเห็นคนพี่มาก
ลอกมาเร็วเคยลอก
โลกมาแล้ว นี่บ้านยิวไอ้เรานี่
อันนี้กับบานกับบานกับอีโฮเลยเหรอ
บ้านยิวไอ้เราไม่ใช่บ้านกระต๊อบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยบานเลยบานลงก่อนนิดก่อน นี่นะครับบ้านของลุงตอนนี้หลังคาอะไรก็ไป ตามลมจะหมดแล้วนะครับ
โอ้นู่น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 เด็กกลางความปนัง
อ๋อ นี่นี่ก็นะครับฝาผนังอะไรนะครับ
แม่นายอยู่ตรงนี้
กระจุยเลยนะครับ
ลูกหมูแล้วข้างล่างก็ลูกหมู
อืมนี่นะครับกลางคืนลุงจะจะนอนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับนี่นะครับที่นอนหมอนมุ้งนะครับในบ้าน
มุมมองก็
เออนี่นะครับ ใช้อาศัยประตูก็ไม่มีนะครับมีแต่มุ้งนะครับมุ้ง มุ้งเก่าๆนะครับหนึ่ง สองหลังนะครับพังหมดแล้วผุพัง ลุงปัจจุบันนี้ลุงทำงานอะไรอ่ะนี่
ลุงไม่มีทำอะไรทำอาชีพเก็บของเขาของที่เขาจะตัดตัด เที่ยวเที่ยวนู้น
อ๋อ วันกี่บาทอะได้
วันหนึ่งก็ได้เกือบเกือบร้อย
เกือบเกือบร้อยนะ
บางวันก็ได้ร้อยกว่าบาท
อ๋อว่า
แม่ทำอาชีพขายผัก
อ๋อให้ลูกพอได้ลูกไปโรงเรียนวันกี่บาทอะคนนึง
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
คนละยี่สิบบาท
อ๋อ
บางทีถ้าไม่มีเงินก็ให้สิบบาท
สิบบาทบางวันก็ได้ได้สิบบาทอ๋อ
บางวันก็ไม่ได้เลยสักบาทเลย
อ๋ออดลาวกันนั้น
ใช่
โอเคอดแล้วทำการบ้านว่าคำคำได้จ่ายไฟได้อะมีไฟทำไหมการบ้าน
บางวันอะไฟนี้ดับไม่มีใช้
อ๋อ
ก็ไม่มีไฟทำ
ไม่มีไฟทำ
ต้องไปทำตอนเช้าตอนเช้าต้องไปทำที่โรงเรียนเอา
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอ้ชีวิตลำบากมาก เออน้องบัวนี่เวลาน้ำได้เอาเอามาจากไหนจ่ายอันนี้
บอบอที่บ้าน
มีบ่อเหรอ
ใช่มีบอที่บ้าน
พาไปเล่พาไปเล่
อ๋อ บ่อบ่อตั้งใครใครเป็นคนตักอ่ะ
ใครเป็นคนตักอืม
ปีเหรอ
ผีสาวผีใต้ฐาน
อ๋อ อ๋อวิทยาทาน
นอนไปแล้วนิ่งไปแล้ว
อ๋อนี่อ่าน้องบัวเรียนอยู่โรงเรียนอะไรนี่
โรงเรียนบ้านแหลมทราย
ชื่ออะไรชื่อนามสกุลอะไรนี่
สายบัว <laughs> สายบัวเยี่ยมส่ง
อ๋อไร่บัวเยี่ยมทรงนั่นนี่อ๋อพอชื่ออะไรพอ
โหนายอมรเยี่ยมส่ง
อ๋อตระกูลเยี่ยมทรงนั่นนี่นะ
แม่นางสาวนอเรียนนอภัย
อ๋อโอเคโอเค
ลูกน้อย
เออเด้อเออเด้อ
อาป้าไม่เคยยุ่งกับลูกเลยอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบ้านสักนิดนึงนะครับ
มาด้วย
ดูห้องน้ำดูห้อง
เออเดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกัน
น้ำเย็น
ของบ้านตามอนหน่อยนะครับ
เป็นแบบนี้แหละ
ห้องน้ำ โอ้โหประตูหลายชั้นมากนะครับ นี่นะครับ ห้องน้ำกั้นด้วย
ค่ะ
สังกะสีนะครับแล้วก็มีผ้ายางไว้ปิดนะครับ
และ
เดี๋ยวสนี้ก่อน
คือพาโคตรเยอะ
นี่บริเวณห้องน้ำนะครับข้างล่างมันจะ ไม่มีสังกะสีนะครับรั่วมันก็ต้องหากระเบื้องมา ทำนะครับ
พี่คนงงตายไปแล้ว
ตรงนี้แหละ
แกทำอะไรกับฉันมาทำไมแกทำคือ นั่นแหละที่นอนอยู่ตรงนั้นแหละ
นี่นะครับห้องนอนห้องนี้ก็คือห้องนอนนะครับ แม่กับลูกนะครับ นอนกันตรงนี้นะครับ อยู่ข้างใน นี่ถือว่าเป็นฝาผนังนะครับ อันนี้ เป็นตาข่ายนะครับ
นานาสวัสดี
แล้วก็นี่นะครับ ห้องนอนของลูกอีกห้องนึงนะครับ อืม
ตื่นอยู่
ไม่มีฝานะครับ
อยู่ตื่น
นี่ก็คือมุ้งมุ้งนะครับนี่มุ้ง แล้วข้างล่างก็เป็นฝานิดนึงนะครับ
ขาด ขาดด้วย
อืม
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
ชีวิตมันเกิดมาลำบาก ไอ้คนที่บายมันก็บาย ไอ้เรานี่มันก็มันมันมันบายอะไรแต่มันอย่างลำบาก มันก็อยาก เคยมันเกิดมาไม่อยากบาย บายอยากบายปี ใครมันเกิดมาอยากลำบากไม่เคยไม่อยากลำบาก
เช้าเลย
เห็นไหมลูก
ใช่
อยู่ก็ยังอยู่ประชา ไปอยู่ที่อื่นก็อยู่ไม่ได้ทะเบียนบ้านก็ไม่มีฮะ
อาป้าอุตส่าห์ไปแย่งเขามาเลยนะ
เออทะเบียนบ้านก็ไม่มี อยู่บัตรประชาชนอย่างนี้แต่ไม่มีทะเบียนบ้าน อืมชีวิต
เออบ้านบ้านลุงอยู่อยู่ไหนนี่ตรงนี้ตรงนี้
บ้านบ้านเนอะ
เดี๋ยวตีนี้นี่มาตีตี
บ้านปัจจุบันที่ว่าที่อยู่นี่อยู่ในป่าช้านี่นะ
เออที่อยู่ เอออยู่จังหวัดได้อะลุง
บ้านอยู่จังหวัดภูเก็ต
โอ้ยังมีบันนี้เลยภูเก็ต
มีมีมีภูเก็ตยังมี
โอ้แล้วก็มีแต่เจริญหมดแล้ว
ไม่ไม่ยังมีที่
โอ้ก็เราก็กวานเราอยู่หน้าบ้านนี่ลุง
ไฟฟ้านี่นี่นี่เขาอยู่หน้าบ้านนี่แต่ว่ามันไม่มีปัญญาทำ
อ๋อ
มันมันไม่มีทะเบียนราษฎร์มันมันมันไม่มีอะไรบัตรเลขที่
โล
อ๋อเออป่าช้ามันไม่มีเด็กสี
โล
ไม่มีบัตรเลขที่ผู้ใหญ่กำนันก็ทำให้ไม่ได้นี่ถ้ามีหน่วยงานราชการหน่วยไหนหน่วยดึงหน่วยหนึ่งหน่วยใดเดี๋ยวว่าช่วยเหลือได้ก็มาช่วยเหลือที่ตา
อาป้า
ลำบากเลยนี่ลูกอีเรียนหนังสือต่อไปก็ลำบาก
อาป้า อาป้าคะ
ลูกก็
สิ่งที่ลูกอยากได้ที่สุดคือ
โตใหญ่ทุกวันเลยนะใหญ่
ลูก
สิ่ง
ขึ้นทุกวัน
ก็โตทุกวันนี้ทุกวันในนี้ก็ท้อง
สิ่งที่ลูกอยากได้ สิ่งที่ลูกอยากได้ที่สุดคือบ้านใหม่
คนปีนะ
เออ
บ้านใหม่อยู่ที่นี่
เออ บัตรไม่อยู่แค่นี้นี่บัตรก็หู้เอ
ผังทลาย
ไม่ปลวกกินไม่ได้บ้าน นั่นน่ะที่ลูกงงงอยู่กับมัน
คน
คนผีอยู่ปสาม
คนผีอยู่ปะได้คนผี
คนผีอยู่ปสาม
เปิดซีลูก
ปสี่
ปกติเอาเป็นเจ้าอะไรกันนั้น
เออลืม
เปิดซี
หักไม้บ้านก็ฟังมัดแล้ววันนี้
ปสี่
ไหนน้องร้าน น้องร้าน
ชื่อสายทาน
นี่มานั่งนี่ลูก งานนี้ปกไฟหมดเลยก็ใช้เทียน
เทียนจุดจุดจุด
อืม
จุดพอกินข้าวเสร็จก็
พอกินข้าวเสร็จก็
ปล่อย เป่า
นอนเลย
เป่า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 
เก็บข้าวที่นอนดับเทียน
เข้าที่นอน
แล้วก็เก็บข้าวที่นอนให้ดู งามกลางคืนยกขึ้นมาเยี่ยวมามาเลยก็ เดินเดินงงูมอไปนั้นเนี่ย
ลำบาก เดินเดินอยู่นี่มองไม่เห็น
อ๋อหูได้ก็ไม่ปลื้ม
เหยียบอ่อนๆเหยียบไอ้นั้นทิ้งเร็ว
เหยียบได้อะ
เอา
เหยียบเอาตัวไอ้ไอ้นี่ตัวเหม่งปองตัวดำๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ฟ้องไม่ฟ้อง
อ่าเหยียบเหยียบเต็มตีนเลย
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่บรรยับบรรยังเลยไม่ออกมา
เจ็บไหม
อืม
เจ็บไม่เจ็บเลย
มันต่อยเหรอ
มันจากดินขึ้นไม่ทันเลย
อืม
ความเดียวไม่ความมายกดินขึ้นไม่ทันเลย
ยกแบบนี้ขึ้นไม่ทันเลยเหรอ
อืม มีอากาศชื้นๆวันนี้แค่คงแค่ภาพก็มัก ไม่รู้ทำบื้อเลยวะ
ฝนตกอีกแล้ว
อ่าไม่มีปัญญาชาวบ้านเขาก็หมดปัญญา
อายุประมาณกันลุงอายุเท่าไรเลยอ่ะ
ลุงอายุหกสิบแล้ว
หกสิบแล้วนะ
หกสิบแล้วอายุก็มากลูกก็ตัวเล็ก
อืม
ลูกนี่หมดกี่ปีเลยนี่ตัวเล็กนี่ก็ได้ กี่ปีอะแปดปีเลย
ไปตีเลย
แปดปีตัว
พี
คน่ปี
อะไรพี่
คนปีสิบเอ็ด
สิบสิบ
บัวถ้าว่าเป็ดเป็ดปีเก้าปีอันนี้
สิบ สิบ
ไปทำงานจ้างก็ทำไม่รถแล้ว
พี่สิบ
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
พี่ พี่อายุสิบ
เดี๋ยวเก็บพักหายาค่าย ได้วันหนึ่งก็โรยต้องโรยพอได้ลูกกินนมโรงเรียนได้ก็ข้าวมากิน ที่มีเวลานั้นๆก็ปิดเก็บห้าของเก่าเร็ว เก็บของเก่าบ้างได้ก็มาสะสมไว้ที่วันออกไปค่ายสักที
ไปกินข้าวแล้ว
กินข้าวกินข้าวมีอะไรกินแล้วนี่
บักพัดข้าวปลากระป๋อง
เออปลากระ
กินให้มันดีเลยไม่อืด
ไปกินตรงนี้
เออโอ้กินข้าวก็ได้นะน้องบัววันนี้
ข้าวปลากระป๋อง
อืมอร่อยไหม อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
ต้นไหนบอกว่าจืดชืด
อืม
ตอนนี้น้องสายบาน ดูนะครับข้าวกินกับอะไรวันนี้
กินกับปลากระป๋องแล้วก็ข้าวป่าแล้วก็ผัดบุ้ง
โอ้น่าอร่อยนะวันนี้
ทำไมไม่กินด้วยอย่างนั้นนะ
เออลุงมีของดีอะไรอยู่ในป่าช้าได้เป็นสิบกว่าปียี่สิบปี
อ๋อนี่ก็คือมีดี
มีดีอ่ะ
ก็คือว่าสร้างทำดี
ตั้งแต่ความดี
ครับทำแต่สิ่งดีๆ อย่าให้ยุให้ผลเครียด
อืม อ๋ออันนี้คือคือคือของดี
ของดี พี่ไม่ต้องกลัว
พี่ไม่ต้องกลัวเลยนะ
ครับพี่ไม่ต้องกลัวบอกพี่พี่ไม่ทำไรไม่ทำอะไรประชาชน
อ๋อ
แต่คนน่ากลัวผีนะ
แต่ต้องต้องนุกนุกต้องนุกคอยดาวนุกคนนู้น
อันนั้นลูกสาวลูกสาวคนหัวปี
อ๋อลูกเต้าคนว่าปีคนนี้นะ
คนหัวปี
เอออยู่ป่อนไหนเลยวันนี้
อันนั้นอยู่ปปสี่
เออบ้านก็ไม่แข็งแรงนะวันนี้ลูกเต้าก็ใช่เหลือย
ครับ อ่าลูกโตเป็นสาวเลยบ้านก็ไม่แข็งแรงโอ่งว่างไปบ้าง
โอ้ โอ้
ไม่รู้ทำหรือคิดว่าอะไรเกิดกับมันเกิด
เออได้ลุงอีกควักอะไรอีกสักนิดตอนผู้ชมมั้งอะไรผมมีพอดี ปิดคลิปไปเลยกลับบ้านแล้ว
อ๋อถ้าควักใส่ช่วยเรืออะไรได้ก็ช่วยเรือเนี้ยเรื่องบ้านเรื่องอะไรนี่แหละอยากให้มีบ้านดีกว่านี้สักนิด
เออเรื่องการศึกษาของลูกอะไรแบบนี้นะ
การศึกษาของลูกก็ค่อยว่ากันไป
อ๋อ อ๋อกันนั้นเราเอา
กล้วยตานี่
ลงลาวนะกันนั้นลาว
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออนั่นแหละ